ทีแรกก็แบบทีแรกน้องเตงอะรออยู่ข้างในใช่ไหมคะ แต่ว่าทีเนี้ย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ ตอนนี้นะคะน้องเตงก็กำลังจะเดินทางไปที่ ขึ้นรถกลับลาวนะคะเอ้ยถึงเลยก็กลับลาวแล้วการจองตั๋วคือแบบจองผ่านออนไลน์ ไปดูกันว่าจะได้ขึ้นรถไหม คงไม่ตกรถแน่นอนนะคะ หวังว่าจะจองตั๋วได้แน่นอนนะคะ ซึ่งขอบอกเลยว่าการไปครั้งนี้เป็นการจองตั๋วออนไลน์ ซึ่งไม่ค่อยมีความมั่นใจเลยไม่คิดกลัวว่ามันจะไม่ได้ขึ้นรถ นะคะ แต่ว่าต้องมาลองดูนะคะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยจะว่าให้แบบจองตั๋วออนไลน์ไม่ดีไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกก็เลยแบบยังกลัวๆอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นครั้งที่สองก็น่าจะ สบายใจนะคะ ทุกคนก็ พี่ปูก็อยู่ห้องนะคะน้องเตงก็ไปไม่นานนะคะ ทุกคนไปไม่นานไปแป๊บๆก็มานะคะ เพราะว่าต้องรีบกลับมาเตรียมสอบด้วยนะคะ ทุกคนนั่นแหละก็คือไปงานแต่งพี่อูแล้วก็ไปยามหาพ่อหาแม่น้ำเด้อนะคะ ก็จะนั่งรถแท็กซี่ไปขึ้นที่ ปั๊มบางจากรังสิตนะคะ ทุกคน จะไปขึ้นที่ตรงนู้นนะคะ จะเป็นยังไงฝากติดตามตอนต่อไปด้วยไปกันเลยทุกคน ตอนนี้รถพี่แท็กซี่มารอแล้วไป บ๊ายบายบ๊ายบายเอ้ปู บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันค่ะ
บ๊ายบายโอ้ผมหยุ่งมาก
บ๊ายบาย
อู้แสงบ่เขานะ
อยู่ห้องผู้เดียวต้องระมัดระวังเลยเด้อนะ
ย่านผี
คือย่านคนหรือย่านผี
ยันคนยันผีไปยันคนไหนก็
โอเคไปก่อนนะคะ
ผีมาก
บ๊ายบายดูของที่เตรียมไปเยอะแยะมากมายเลยดูของที่เตรียมไป จริงๆแล้วมันเป็นเสื้อโชว์เอวนะคะ แต่ว่า ต้องแบบมิดชิดไว้ก่อนนะคะ ดีที่สุด ค่ะนี่กระเป๋าไปละทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกัน
อย่าลืมตัดสนองเคยยิง
จะพยายามนะบ๊ายบาย และเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า หนูอะ ลืมของ คือน้องเตียงอะลืมโซ่ แต่มันเป็นสิ่งที่แบบ น้องเตียงลืมไม่ได้นะคะ ทุกคน แล้วเอาของวางไว้ข้างล่างเลย แล้วก็ต้องรีบเดินกลับมา ด้วยความที่ว่า รีบร้อน สุดๆไอ้ปู ไอ้ปูน่า เปิดประตูให้เปิดหนึ่งลืมของ ขอย่องไปแป๊บนึงนะคะ
ลืมยัง
หนูลืม โซ่ค่ะ แต่มันเป็นสิ่งที่แบบ
ขึ้นรถเหรอ
หนู รถมาแล้ว แต่เป็นสิ่งที่หนูขาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ไปก่อนนะ
ຢູ່ລາວບໍ່ມີບໍ່?
บ๊ายบาย ฮะ?
ຢູ່ລາວບໍ່ມີບໍ່?
ມີຄືກັນ ແຕ່ວ່າມັນຊິບໍ່ມີ
ລົດແທັກຊີຄັນນີ້ເນາະ ເປັນຄຸນລຸງທີ່ນ້ອງຕຸກເອງຄືບອກໃຫ້ເພິ່ນມາຮັບ ເຊິ່ງນ້ອງເຕງຫັ້ນ ຫຼັງຈາກທີ່ຈອງຕົ໋ວແລ້ວ ແລ້ວນ້ອງເຕງກໍເລີຍແບບໄປບອກຄຸນລຸງຢູ່ຂ້າງໆ ຢູ່ໃນມະຫາໄລຫັ້ນແຫຼະ ບອກວ່າມື້ແລງນີ້ສະດວກໄປສົ່ງນ້ອງຕຸກບໍ່ ປະມານທຸ່ມ 1 ອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ. ກະຄຸນລຸງເພິ່ນກໍວ່າໄດ້ ດຽວໄປສົ່ງເນາະ. ຄືຄຸນລຸງເພິ່ນບໍ່ເໝົາທຸກຄົນ ຄຸນລຸງບອກວ່າຈະເອົາຕາມມິເຕີເລີຍ ເພາະວ່າຄຸນລຸງຫັ້ນບໍ່ຢາກເໝົາເນາະ ຄຸນລຸງບອກວ່າຢາກເອົາຕາມມິເຕີໄປເລີຍຊີ້ນະ. ເພາະວ່າຄຸນລຸງກໍບອກວ່າຖ້າເອົາຕາມມິເຕີຫັ້ນນະ ມັນຈະດີກວ່າ ແລ້ວມັນກໍຈະຊັດເຈນກວ່າ. ແລ້ວໝ່ອງເຕງທີ່ຈະມາຂຶ້ນມື້ນີ້ກໍຈະເປັນປ້ຳບາງຈາກເນາະ ປ້ຳບາງຈາກລັງສິດ ເຊິ່ງນ້ອງເຕງກໍບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນຄືກັນທຸກຄົນ ເປັນຄັ້ງແລກຄືກັນເນາະ. ກະຕົກຢູ່ປະມານ 213 ບາດເນາະ.
นครชัยแอร์ โอ้ คนรอขึ้นเยอะนะคะเนี่ย ก็ทีแรกนึกว่าจะไม่มีคนเยอะขนาดนี้นะคะ ถ้าเราจองตั๋วออนไลน์นี่คือเราต้องไปอันนั้นใช่ไหมคะ ต้องไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ ต้องแบบไปอันนั้นใช่ไหมคะคุณลุง
นี่ไงหนู
ไปเช็คตั๋วก่อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอาเงินแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้นะคะน้องเตงก็มาถึงตรงที่น้องเตงจะขึ้นแล้วนะคะ ก็เป็นปั๊มรังสิต เอ้ย พูดผิดค่ะ ปั๊มบางจากรังสิตนะคะทุกคน นี่ก็ไม่ไกลจากฟิวเจอร์รังสิตเท่าไหร่นะคะทุกคน นี่ก็มารอค่ะ ดีคิวขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ของที่กลับนะคะก็ดีใจนะคะทุกคน <laughs> ของที่กลับนะคะก็เยอะเลยนะคะ นี่ก็เป็นพี่คุณลุงนะคะ แบบเพิ่นเอาของมาให้ ทีแรกก็แบบมีแค่สองอย่างนี่แหละทุกคนกลับ แต่ว่าอันนี้แบบคุณลุงท่านเอามาให้นะคะ ก็เลยแบบโอ้โห ของเยอะเลยค่ะ ทีเนี้ยเป็นของฝาก เอาไปให้น้องไทเกอร์ ของฝากของคุณลุงนะคะ แต่ว่าคุณลุงไม่ได้ถ่ายทุกคนดูนะคะ ตอนนี้ก็กำลังยืนรอ แต่ว่าที่จริงแล้วข้างในมันมีที่นั่งให้ เดี๋ยวเตงเข้าไปนั่งข้างในก่อนนะคะ เดี๋ยวรอรถมาแล้วเตงก็จะไอ้นั่น ทีแรกทุกคนเชื่อไหมว่าเตงมา เตงอะไม่รู้ว่า หมายถึงว่าแบบไม่รู้ว่าเราต้องเอาแบบตั๋วยังไงให้เขา เตงก็แบบเข้าไปใน แล้วเตงก็บอกว่าหนูจองตั๋วออนไลน์ค่ะ แล้วเตงก็เลยแบบให้เพิ่นเบิ่งนะคะ แล้วเพิ่นก็ตอบว่า อ๋อ ถ้างั้นถ้าจะขึ้นก็คือเอาใบบิลที่แบบใบตั๋วนี่คือแบบยื่นให้เขาดูแล้วก็ขึ้นรถได้เลย อะไรประมาณนี้ คือง่ายมาก
ตอนนี้นะคะ น้องตุ๊กเองก็มานั่งรอข้างในนะคะทุกคน เพื่อที่จะแบบมาชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วย ขอบอกเลยว่าที่นั่งที่นี่คือดีมากๆนะคะทุกคน แล้วก็มีคนนะคะมารอขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปภาคเหนือ ภาคอีสานก็มีเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน นครชัยแอร์นะคะ มีทีวีให้ดูด้วย แล้วก็มีที่นั่งแบบดีมากๆเลยนะคะ มีที่นั่งแบบ ที่นั่งแบบหรูหรามากค่ะ แล้วก็มีเวลาให้ดูด้วยนะคะ ที่นั่งนี่คือแบบแอร์เย็นเฉียบเลยนะคะ แล้วก็อยู่ในปั๊มน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะไปห้องน้ำก็คือสะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ แล้วก็เขาจะแจ้งบอกด้วยนะคะว่ารถคันไหนจะเดินทางไปไหน กรุงเทพไปทางไหน อีสานหรือเหนือก็มีบอกด้วยนะคะ แล้วก็รถนครชัยแอร์นี่เป็นครั้งแรกของน้องตุ๊กเองที่น้องตุ๊กเองจะได้ขึ้นด้วยนะคะ ราคาตั๋วจากที่กรุงเทพไปหนองคายนะคะ น้องตุ๊กเองจะไปลงหน้าด่านหนองคายนะคะ ราคาตั๋วอยู่ที่ประมาณ 610 กว่าบาทนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคน ขอบอกเลยว่าถูกมากๆเลยทุกคน ถ้าเปรียบเทียบไปที่อื่นนะคะ แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้เปรียบเทียบเด้อ แต่ว่าพูดให้ฟังเฉยๆว่ามันถูกจริงๆค่ะ แล้วก็มีหลายๆคนบอกน้องตุ๊กนะคะ ว่าดีแล้วที่จองได้นครชัยแอร์ เพราะว่าเขาดูแลแล้วก็บริการดีมากๆ ซึ่งน้องเตงก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าจะดีขนาดไหน เดี๋ยวน้องเตงจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบนะคะ น่าจะมีหลายๆคนถามน้องตุ๊กเข้ามานะคะ ว่าทำไมถึงไม่นั่งรถกรุงเทพไปเวียงจันทน์เลย เพราะน้องเตงคิดว่ารถอันนี้น่าจะเร็วกว่านะคะทุกคน แล้วก็น้องเตงก็จองขึ้นที่นี่ด้วย แล้วมันก็สะดวกสบายกว่า น้องเตงก็เลยหาที่ใกล้กว่านะคะ อันนี้มานั่งชาร์จโทรศัพท์ก่อน
น้องเตงอะอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าน้องเตงอะมารอตั้งแต่ตอน 3 เอ้ย ตั้งแต่ตอน 1 ทุ่ม <laughs> แต่รถออกประมาณ 3 ทุ่ม 20 แต่น้องเตงมารอ แล้วที่นั่งคือที่นั่งดีมากๆ ให้ทุกคนดูที่นั่งแบบ นั่งรอทุกคนดีมากๆ แบบมีที่แบบนอน ที่ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จแบตเนี่ย แบบดีสุดๆเลยนะคะ ทีเนี้ยเวลากลับลาวก็ง่ายละ สบายละทีเนี้ย จองออนไลน์ได้ละ ง่ายละทีเนี้ย โอ้ เข้าทาง เพราะว่าแต่ก่อนแบบ แบบกว่าจะได้นะ แบบต้องเสียรถแบบไปจองตั๋วเองอะไรประมาณเนี้ย คือลำบากทุกคน จริงๆแบบเฮาได้เสียหลายต่อ อันนี้คือแบบเฮาจองออนไลน์แล้วแบบมาแค่ยืนยันตั๋ว แค่นี้จบ แล้วเราก็ได้ขึ้นรถ คนหลาย คนหลาย แล้วมีแต่คนบอกว่า การเดินทางนครชัยแอร์ดีแล้ว ดีมากๆ แล้วเมื่อกี้แม่คุณก็โทรมาด้วยว่า ดีใจ แม่คุณดีใจมากว่าน้องเตงจะกลับแล้ว แม่คุณก็แบบบอกว่า โอเค เดี๋ยวแม่จะไปซื้อซี้นหมูมาย่างให้ แม่แบบดีใจ แบบแม่แบบยิ้มแบบ อ๋อ เห็นรอยยิ้มแม่แล้วแบบ คือเมื่อกี้เห็นรอยยิ้มแม่แล้วแบบ คือแบบ เอาจริงๆแบบเมื่อกี้เห็นรอยยิ้มแม่ คือแม่ไม่รู้ว่าเตงจะกลับวันนี้นะคะ แล้วแม่โทรมาแล้วแม่ก็ถามว่า อยู่ไส น้องเตงบอกว่า อ๋อ อยู่คิวรถ กำลังสิกลับลาว แล้วแม่ก็พูดว่า อย่ามาโกหก บ่ต้องมาตั๋วได้ จังซี้นะ แล้วน้องเตงก็ว่า อ้าว กลับลาวอีหลี น้องเตงก็เลยปิ้นกล้องหลังแล้วถ่ายให้แม่เบิ่ง แล้วแม่ก็แบบว่า อ้าว อีหลีวะ เพิ่นว่า โอเค โอเค เพิ่นลุกขึ้นแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวแม่สิไป มื้ออื่นสิตื่นแต่เช้าไปซื้อซี้นหมูมาย่างให้ลูกกินมื้ออื่น เพิ่นว่า โอ๊ย นี่คือแม่หนู บอกเลยว่าการกลับไปครั้งนี้คือแบบ เป็นหยังที่มีความสุขแฮงนั่นแหละ ຖ້າເບິ່ງທຸກຄົນ ດຽວເຕັງຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເດີ້ เมื่อกี้น้องเตงเห็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งแบบเขากำลังเดินขาย เขาเรียกว่าแบบเป็นการแบบเดินขายถั่วดินนะทุกคนเนาะ นะ ถั่วดินนะ แล้วทีนี้น้องเตงก็เลยแบบตามหาแบบสิซื้อกับน้องอะนะทุกคน แบบน้องแบบตอนนั้นนะ น้องเพิ่นเข้ามาถามน้องตุ๊กว่า เอื้อยเอาแบบ บ่ทันได้ถามน้องตุ๊ก คือแบบเพิ่นไปถามคนอื่นก่อนอะนะ แล้วทีนี้น้องเตงว่าสิซื้อซ่วย แบบเอิ้นนำก็บ่ทัน ซึ่งน้องเพิ่นย่างไวแฮง ตอนนี้กำลังตามหาน้องเพิ่นอยู่ จักไปไสก็บ่รู้คือกัน ເພິ່ນຫັ້ນນະຕັ້ງໃຈຂາຍຂອງແຮງ ແລ້ວທີນີ້ນ້ອງເຕງກໍເລີຍແບບຢາກອຸດໜູນ ຢາກຊ່ວຍນ້ອງຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຕາມຫານ້ອງບໍ່ເຫັນແລ້ວ ແບບນ້ອງອອກມາໄວແຮງ ແລ້ວແບບຢາກຊ່ວຍນ້ອງ ແບບຄິດເຖິງ ແບບເຫັນນ້ອງແລ້ວຄິດເຖິງຕອນຕົວເອງທີ່ແບບວ່າຂາຍຂອງຄືກັນ ຕອນຍັງນ້ອຍກໍຄືແບບແນວນີ້ແຫຼະ ແບບຂາຍຂອງຫັ້ນນະ หาตามขายของ เดี๋ยวถาม พี่คะ ขอถามหน่อยค่ะว่าผู้หญิงที่ขายอันนี้เมื่อตะกี้นะคะ ไปไหนแล้วคะ
ผู้หญิงที่ขาย
ที่ขายอันนี้ค่ะ
อ๋อ เด็กขายถั่วนะ
ใช่ค่ะ
เขาเดินไปข้างหน้า เขาบอกว่าได้หกแล้ว
ได้อะไรนะคะ
ได้หก
น้องไม่เจอ เมื่อกี้ถามพี่เขาว่า แล้วพี่เขาก็บอกน้องตุ๊กว่า คือหมายถึงว่าแบบน้องคนนั้นนะ คือแบบเขามาที่นี่แค่ครั้งแรกอะไรประมาณนี้แหละ พี่เขาก็เพิ่งเห็นวันนี้วันแรกเหมือนกัน แล้วพี่เขาก็อุดหนุนไปสองถุง แต่น้องเตงหาน้องไม่เจอ ก็เลยแบบไม่ได้กิน น้องเตงก็ไม่ได้ช่วยน้องเขาด้วย หมายถึงแบบอยากช่วยอุดหนุนอย่างเงี้ย เสียดาย ตรงที่รอขึ้นนะคะทุกคน ก็รถมาเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีสาน เหนือ อะไรก็มีหมดเลยค่ะ ที่นั่งคือแบบดีมากๆ ขอบอกเลยว่าที่นั่งดีสุดๆเลยค่ะ ทีแรกก็แบบ ทีแรกน้องเตงอะรออยู่ข้างในใช่ไหมคะ แต่ว่าทีเนี้ยน้องตุ๊กเองอะคือขี้เกียจรอ คือมันอยากออกมาแบบดูข้างนอก บรรยากาศข้างนอกว่าเป็นยังไง แล้วก็มาหาอะไรกินก่อน เพราะว่าน้องเตงก็ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะคะ ไม่ได้กินข้าวเย็นเลย แต่ไม่รู้ว่าในรถเขาอาจจะแบบมีข้าวเลี้ยงข้าวไหม หรือว่าตอนกลางคืนเขาจะแบบจอดให้เราไอ้กินไหมหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยแบบมาซื้อลูกชิ้นทอดนะคะ กินรองท้องไปก่อนนะคะ แต่ก็หวังว่าท้องคงไม่เสียบนรถแน่นอนเนาะ ขอหวังว่าขอเป็นแบบนั้น แต่ถ้าท้องเสียมานี่คือแบบหนักเลยนะคะ หวังว่ามันจะมีห้องน้ำนะ แต่ว่ามันเป็นแบบที่ชั้นเดียว ไม่รู้จะมีหรือเปล่า แต่ว่ารถที่น้องเตงไปคือเป็นรถกรุงเทพไปลงที่หนองคายนะคะทุกคน แล้วน้องเตงก็ต้องไปหน้าด่าน แล้วก็ต้องข้ามไปที่ฝั่งลาวอีกครั้ง แต่มันจะเร็ว จะเร็วมากๆนะคะ ค่ารถก็ประมาณ 600 กว่าๆ ไม่มาก ถือว่าดีสุดๆนะคะ มากๆ เป็นกรุงเทพ อุบลราชธานีนะคะ คือไปทางภาคอีสานตอนใต้แล้วก็ตอนเหนือด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีไปแบบทางเหนืออะไรมีหมดเลยนะคะ นครชัยแอร์ แบบเป็นที่ส่งตั๋วแล้วก็ส่งพัสดุด้วยนะคะ ดีมากๆเลย
ของบริษัทอะไรมาบ้าง
ก็ทั่วๆไปค่ะ แต่ว่าบริษัทนี้ยังไม่เคยขึ้นเลยค่ะ
ถ้าเป็นของนครชัยอ่ะมันดีอย่างก็คือบริการเขาอ่ะดี
ใช่ไหมคะ
ใช่บริการเขาดีแล้วก็ คนขับอ่ะเขามีคนขับเยอะ
มีคนขับเยอะแล้วก็ทุกคันเลยทุกคันเลยก็คือจะมีห้องน้ำให้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อรถชั้นเดียวก็มีห้องน้ำให้
รถนครชัยมีแต่ชั้นเดียวครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่
อ้าวเหรอคะหนูไม่รู้เรื่อง
บริษัทอื่นนะบริษัทอื่นเขามีสองชั้น ครึ่งอย่างเงี้ย
บริ
นครชัยมีแค่ชั้นเดียว
อ๋อพี่เขาบอกว่านครชัยแอร์มีแค่ชั้นเดียวทุกคันแล้วก็มีห้องน้ำให้ทุกคันด้วย แล้วก็ เออหนูเพิ่งรู้นะคะเนี่ย หนูเพิ่งรู้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเริ่มก่อนได้ครับผม
นี่พี่เขาก็น่ารักน้องดินก็ยืนถามอย่างนี้แหละ ไม่ไปไหนหรอกรอขึ้นรถ ครั้งแรกที่ขึ้นนครชัยแอร์คืออุ้ยดีสุดๆเลยนะคะ เออดีมากๆนี่ฝากร้านได้นะคะ ร้านอยู่ที่ไหนคะ
<laughs> ร้านอยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับผมปั๊มบางจากพหลโยธินขาออกนะครับผม
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกับอินทนิน ข้างในมีนครชัยแอร์ใครเดินทางแวะได้นะครับผม
แวะได้อุดหนุนได้นะคะ แบบเข้ามาปุ๊บเห็นพ่อค้าหล่อๆอย่างเงี้ยใช่เลย
แล้วเป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
มีน้ำจิ้มแบบไหนบ้าง
ซีฟู้ดกับน้ำจิ้มลูกชิ้นธรรมดา
เอาน้ำจิ้มลูกชิ้นธรรมดาดีกว่าค่ะ เดินทางซีฟู้ดจี๊ดจ๊าดเกินไปนะคะ ซีฟู้ดดีกว่าค่ะ
ซีฟู้ด
โอเคค่ะ
ผสมไหม
เออผสมได้เหรอคะ
ผสมได้นะ
โอเคค่ะงั้นเราผสมดูค่ะ มีน้ำจิ้มสองแบบให้เราเลือกนะคะ นี่ไงไอ้รถไปแล้ว อุบลราชธานี นี่ อุ้ยรถเยอะนะคะเนี่ย ยังเยอะเลย จองแบบออนไลน์นะคะเนี่ยไม่คิดว่าจะได้จริงๆ เอาจริงๆทุกคน ที่แรกคิดว่าไม่ได้ แต่ก็เสี่ยงมานะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ว่าไม่เคยจอง แล้วก็ไม่เคยขึ้นแบบของอันนี้มาก่อน ปกติไปจองเองอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอรู้แบบนี้แล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยที่เมืองไทยนะคะ อันนี้ได้มาแล้วนะคะทุกคน 50 บาทได้เยอะมาก เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ พี่เขาก็ยังบอกตุ๊กด้วยนะคะว่าพี่เขาอะทำงานเสริมด้วย แล้วพี่เขาก็แบบว่าแบบพอทำงานเสร็จก็คือมาเปิดร้านนี้แบบเสริม อุ้ยขยันแฮง แบบเป็นผู้ชายที่แบบขยันมากๆ แล้วเป็นผู้ชายที่แบบรู้สึกว่าหาเงินเก่ง แล้วก็เบิ่งทรงมีความรับผิดชอบหลายแฮง แบบสุดยอด สุดยอดจริงๆ ผู้ชายไทยทำอาหารเก่งสุดๆ สุดๆ จริงๆ <laughs> เดี๋ยวกินก่อนทุกคน หิวหิว แต่ว่าทุกคนไม่ต้องห่วงนะ เขาบอกว่ามีห้องน้ำให้ด้วยอะ เขาบอกว่ามีห้องน้ำให้ด้วย ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัว หาที่ยืนกิน ข้างในกลัวมันมีกลิ่น ก็เลยมากินข้างนอก
ตอนนี้นะคะน้องเตงก็กินเสร็จแล้ว ก็รอรถเหมือนเดิม รถยังไม่มา แต่ว่าตอนนี้หิวน้ำมากๆ สุดๆ เลย แต่ว่ามันไม่มีเซเว่น ถ้ามีเซเว่นนี่คือแบบดีมากๆ เลยนะคะ แต่ว่านี่ไม่มีเลย นี่ไง รถมาแล้ว นี่ไง บอกมาแล้วนะคะ หนองคาย 21 นาฬิกา 20 นาที เตรียมตัว แล้วก็นั่นแหละ เช็คตั๋ว เตรียมขึ้นแล้วนะคะ นี่ ขึ้นรถก่อนนะคะ มาเลย
เย้ ตอนนี้น้องเตงก็ได้ขึ้นรถนครชัยแอร์แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รถนครชัยแอร์นี่คือมีสาวแบบเพิ่นคอยช่วยบริการ คือแบบดีมากนะคะ แล้วน้องเตงก็ได้ขึ้นรถแล้ว แล้วก็กำลังจะออกนะคะ 3 ทุ่ม 20 ค่ะ ห้องน้ำมีในตัวด้วยนะคะ มีทีวีให้ดูด้วย มีทีวีเล็กๆ ให้ดูด้วยนะคะ แล้วน้องเตงก็ได้นั่งกับคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ อยู่ข้างๆ แต่น้องเตงคงไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู เพราะว่าการที่ถ่ายหน้าคนอื่นที่ไม่ได้รับอนุญาตมันก็จะผิดกฎหมายของประเทศไทยนะคะ น้องเตงจะบอกเลยทุกคนนะคะ ว่าในการจองตั๋วคือเราสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะกินข้าวบนรถหรือเราจะจอดกินข้าวในช่วงเที่ยงคืน แล้วน้องเตงก็เลยเลือกกินข้าวบนรถนะคะ ทุกคนก็จะได้กับข้าวมาอย่างนี้เลย อาหารการกินก็เป็นข้าว แล้วก็อาหารอยู่อีกกล่องหนึ่งนะคะ แต่ถ้าไม่หิวก็คงไม่ได้กินค่ะทุกคน น้องเตงก็น่าจะเก็บไว้ แล้วก็มีน้ำแล้วก็มีนมให้ด้วยนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆ เลยค่ะ และตรงที่นั่งนะคะ ทุกคนก็สามารถปรับเบาะได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเด้อ มีที่ชาร์จแบตด้วยนะคะ แล้วก็สาวนี่คือแบบสวยมากนะคะทุกคน คือสวยจริงๆ นะคะ สมคำล่ำลือที่หลายๆ คนบอกว่าสาวในนครชัยแอร์คือมีแต่คนสวยๆ บอกเลยว่าใส่ชุดก็สวย แล้วแบบหน้าตาก็สวยแบบเป๊ะทุกอย่าง หุ่นได้นะคะ แบบเหมือนสาวแอร์โฮสเตส รู้สึกว่าเหมือนขึ้นเครื่องบินเลยค่ะทุกคน หมายถึงแบบการขับรถก็แบบดีสุดๆ แล้วก็มีสาวแอร์มาคอยช่วยมานั่นนู่นนี่ตลอด เราแบบถ้าเรามีปัญหาอะไรเราก็สามารถถามได้ สามารถปรึกษาได้นะคะ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 5 คือตอนนี้โคตร แล้วก็หนาวสุดๆเลย ทุกคนดูเสียงน้องตุ๊ก เพราะว่ามันหนาวสุดๆเลย เสียงก็เลยเป็นแบบนี้ เสียงมันสั่นมากมาก แถมเสื้อแขนยาวก็เอามาแค่ตัวเดียวด้วย นั่นแหละค่ะ น่าสงสารตัวเองเวอร์ คือเต็งมารถหนองคาย แล้วก็บอกว่าจะมาลงหน้าด่านนี่แหละค่ะ ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆ บริการดีมากๆ เดี๋ยวเรื่องการบริการเป็นยังไง เดี๋ยวเต็งมาเล่าให้ทุกคนฟังทีหลังนะคะ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้รอด่านเปิดแล้วก็ไปสแตมป์แล้วก็ข้ามไปฝั่งลาวกันค่ะ และตอนนี้นะคะ น้องเต็งก็ <laughs> สแตมป์ทางฝั่งไทยแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ น้องเต็งอ่ะเป็นวีซ่าแบบนักศึกษา แล้วก็เวลาที่สแตมป์ก็คือจะบอกเขาว่าของหนูเป็นวีซ่าแบบนักศึกษานะคะ แล้วก็รักษาสิทธิ์แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต้องบอก <sighs> นี่ฝั่งประเทศไทย ตอนนี้ก็น้องเต็งก็ซื้อตั๋วที่แบบมันข้ามจากไทยไปลาวนะคะ ข้ามจากไทยไปลาว ข้ามจากไทยไปลาว แล้วก็ถึงลาวแล้ว แล้วจากนั้นก็ต่อรถไปที่คิวรถสายใต้ แล้วก็นั่งรถจากคิวรถสายใต้ที่เวียงจันทน์ไปที่ สปป.ลาว เอ้ย ไปที่แขวงไซสมบูรณ์นะคะ คนหลายแฮง แบบคนที่แบบว่ามาเฮ็ดงานแล้วแบบมาซับต่อ แล้วก็คนกลับบ้านนะ หลายหลาย ที่น้องเต็งถ่ายรูปให้ทุกคนเบิ่งหั้นแหละ หลายบักคัก แบบหลายแท้หลายว่า ອາກາດມື້ນີ້ນະ ຄ່ອນແບບອາກາດໜາວແຮງເດ້ທຸກຄົນ ແບບອາກາດເຢັນບັກຄັກເລີຍ. ມັນຈະມີເສັ້ນທາງລົດໄຟທີ່ແບບວ່າຄຽງຄູ່ໄປກັບເສັ້ນທາງ ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າງາມແຮງ. ອັນນີ້ຈະເປັນຝັ່ງໄທ ອັນນັ້ນຈະເປັນຝັ່ງລາວເດີຄ່ະ. ປຶກຈັບປຶກ ທາງໄທຈະແບບລະຍິບລະຍັບເລີຍຕະຫຼອດ. ງາມຫຼາຍ. ເຫັນທຸງບໍ່? ທຸກຄົນເຫັນທຸງບໍ່? ອັນນັ້ນເປັນທຸງລາວ. ຝັ່ງນີ້ກໍຈະເປັນຝັ່ງລາວແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລະຕອນນີ້ນ້ອງຕຸກເອງກໍອອກມາ ກໍຄືປ້ຳຈາກຝັ່ງໄທແລ້ວກໍຝັ່ງລາວແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວກໍອອກມາເນາະທຸกคนเนาะ ກໍຄືແບບນັ່ງແທັກຊີເນາະ ໄປຄິວລົດສາຍໃຕ້ເນາະ ລາຄາເພິ່ນຕິດຕາມປ້າຍເລີຍ 400 ບາດ ຖ້າເປັນເງິນກີບກໍ 250,000 ກີບບໍ່ອ້າຍ? ຫັ້ນແຫຼະ ຄືວ່າແຕ່ກ່ອນຕອນມາຫັ້ນປະມານ 300 ກວ່າບາດເດີ ດຽວນີ້ຫັ້ນຂຶ້ນອີກແລ້ວແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ. ຂຶ້ນເລື້ອຍໆເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ຂຶ້ນເລື້ອຍໆ
ແບບຂຶ້ນເລື້ອຍໆອີ່ຫຼີເດ້. 3 ເດືອນທີ່ແລ້ວມາກະຄືວ່າ 300 ອີກນະ ມາເດືອນນີ້ກະ 3 ເดืອນຖັດມາກະ 400 ບາດນີ້ ແຕ່ອັນນີ້ເພິ່ນຕິດຕາມປ້າຍເລີຍ. ອັນນີ້ກໍພະຍາຍາມໄປໃຫ້ທັນ ຕອນນີ້ 6 ໂມງ 41 ນາທີແລ້ວ ຄິດວ່າໜ້າຈະໄປຮອດກ່ອນ 8 ໂມງ ເພາະວ່າລົດຫັ້ນນະ ມັນມີລົດທີ່ແບບວ່າໄປລ່ອງຊານຫັ້ນ ປະມານ ລົດ ອ້າຍພໍຈະຮູ້ບໍ່ວ່າລົດໄປລ່ອງຊານມີຈັກເວລາ ມີຈັກກິໂລ?
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະ. ເມື່ອກີ້ນີ້ມາຂຶ້ນລົດຜິດດ້ານເດ້ທຸກຄົນ ເພາະວ່າຢູ່ຝັ່ງໄທນັ້ນເພິ່ນຈະຂຶ້ນທາງພວງມາໄລຢູ່ທາງດ້ານຂວາ ແລ້ວຢູ່ລາວພວງມາໄລຢູ່ທາງດ້ານຊ້າຍ. ເປັນຈັ່ງໃດ ຂໍຖາມແດ່ວ່າຊ່ວງນີ້ຄືແບບຄົນລາວ ຄົນໄທເພິ່ນຂ້າມມາທາງລາວຫຼາຍບໍ່?
ມີມື້ມີ ມື້ບໍ່ມີ.
ອໍ
ສອງສາມມື້ນີ້ບໍ່ຄ່ອຍມີ.
ສອງສາມມື້ນີ້ ບໍ່ຄ່ອຍມີເນາະ.
ແມ່ນ.
ອາກາດໜາວຢູ່ບໍ່ຢູ່ລາວເຮົາ?
ຫາແຕ່ເລີ່ມໜາວອີກແລ້ວເດ້.
ຫາແຕ່ເລີ່ມໜາວອີກແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ສະແດງວ່າທີ່ຜ່ານມານີ້ເອົາຮ້ອນໆແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນລະ.
ເລີ່ມເອົາໜາວ ມັນໜ້າຈະໜາວເປັນບາງເຂດມັ້ງເນາະ. ແລ້ວມັນໜາວ
ຊ່ວງມັນໜາວ ຊ່ວງທີ່ເຂົ້າໜ້າໜາວ ມີໜາວປະມານຈັກມື້ໜຶ່ງ ສອງສາມມື້ໜຶ່ງ. ແລ້ວກໍຮ້ອນ ຫາແຕ່ມາໜາວນີ້.
ມາທາງ 450 ປີ. ເຮົາມາຖ້າເບິ່ງກັນວ່ານ້ອງຕູ້ເອງຊິທັນບໍ່ ແບບຂຶ້ນລົດຖ້ຽວ 8 ໂມງຊິທັນບໍ່ ຖ້າເບິ່ງ. ທັນແມ່ນບໍ່? ສາທຸ ຂໍໃຫ້ທັນ. ຢ້ານແຕ່ບໍ່ທັນ. ຕອນນີ້ນ້ອງເຕັງມາຮອດຄິວລົດແລ້ວທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ນ້ອງເຕັງມາຮອດຄິວລົດ ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງເກາະ ຄິວລົດຫຍັງວະ <laughs> ລືມແລ້ວ. ຕອນນີ້ຫັ້ນນະ ເຈັບຫົວແຮງທຸກຄົນ. ນ້ອງເຕັງມາຮອດຄິວລົດສາຍໃຕ້ແລ້ວເດີທຸກຄົນເນາະ. 400 ແພງຢູ່ເດີ 400 ນະຄະ. ແລ້ວກະ <coughs> ເພິ່ນບອກວ່າມີລົດທີ່ແບບວ່າຈະໄປລ່ອງຊານນັ້ນນະ ຕອນປະມານຈັກໂມງເກາະ 8 ໂມງເຄິ່ງ. ແລ້ວຕອນນີ້ນ້ອງເຕັງກໍເລີຍຕ້ອງມາຫາໝ່ອງນັ່ງ ເອີຍ ມາຫາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ເພາະວ່າຊິມາລ້າງໜ້າລ້າງຕາ ເພາະວ່າ <laughs> ໜ້າບໍ່ທັນໄດ້ລ້າງອີ່ຫຍັງເລີຍ. ແລ້ວບັດນີ້ຕ້ອງກັບໄປລ່ອງຊານຕໍ່ ບອກເລີຍວ່າ เมื่อยเติบ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือ อย่างน้อยๆกะทันรถเนาะ ถ้าหากว่าน้องตุ๊กเองอะนะ มาแบบรถทัวร์อย่างเงี้ย แบบระหว่างไทยลาว ส่วนสิมาฮอดตลาดเช้า ส่วนสิต่อรถจากตลาดเช้ามาขี่รถสายใต้อีกรอบ ก็คือแบบใช้เวลาที่แบบอันนั้นเลย แต่ว่าดี บอกว่าอันนั้น ค่าเข้าห้องน้ำอยู่นี่หั่น 3,000 กีบ เปรียบเทียบเป็นเงินไทยบ่ฮู้ว่าจักบาทแม่ทุกคนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตล้างหน้าล้างตาก่อน เดี๋ยวแปรงฟันล้างหน้าก่อนตอนนี้ เพราะว่า ทุกคนไม่เป็นลมหรอก เพราะทุกคนแค่ดู ทุกคนไม่ต้องกระพริบตาเลยนะคะ กลิ่นปากของตัวเองถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้แบบ <laughs> บ่ได้แปรงฟันมา 5 มื้อก็ยังกลิ่นหอมคือเก่าเด้ <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวเตขอล้างหน้าก่อน แล้วกะหาที่ชาร์จแบตก่อน เพราะโทรศัพท์ก็สิเบิดแบต แบตสิเบิดอีกแหละ น้องกูก็มักอยู่ แต่ว่าอยู่เมืองเขามีหลายแหม การเดินทางของเฮาในมื้อนี้ 6 ชั่วโมง จากเวียงจันทน์มาบ้าน